สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในรายการของ Riwreview ของอีกแล้วตบมือหน่อยนะคะวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวอาหารเสริมที่ทุกคนขอมาก็เยอะที่สุดนะคะสำหรับที่เราเห็นนะ นั่นก็คือตัวนี้เลยนะคะเซตคู่จิ้นกลูต้าอาโนมิ อ่านถูกไหมถูกต้องกระปุก 2 ตัวนี้มี 30 เม็ดราคาเท่าไหร่ 550 บาท 550 บาท มีเลขที่จดแจ้งเรียบร้อยปลอดภัย แบรนด์ตัวนี้นะก็คือเป็นแบรนด์ที่เอาค่อนข้างที่จะได้ยินกันบ่อย แล้วก็ บล็อกเกอร์ดังๆรีวิวบ่อยมากนะคะ บอกก่อนเลยนะคะว่า 2 ตัวนี้เนี่ยเรากินเนี่ย เกือบ 1 เดือนแล้วในเนี้ยเหลือแค่ประมาณไม่กี่เม็ดอะค่ะ ประมาณ 3 เม็ดนะ เราขอบอกเลยนะคะว่า คุณสมบัติอะค่อนข้างดีนะคะ เราเริ่มจากตัวสีแดงก่อน ตัวสีแดงมันดีหรือเปล่าถ้าซื้อกระปุกเดียวนะคะ290 บาท 2 กระปุก 550 บาท แนะนำให้ซื้อกับตัวแทนจำหน่ายนะคะ หรือว่าถ้าซื้อใน Shopee ก็แนะนำให้ซื้อในราคา 550 บาท นั่นจะดีที่สุดนะครับอ่ะไปดูกันเลย ตัวนี้นะคะคือกลูต้าอาโนมินะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยกระตุ้นนะคะเรื่องของร่างกายให้ผลิตกลูต้าได้เองนะคะ แล้วก็ผิวนั้นนะคะจะขาวใสออร่าจับนั่นเองนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีสารสกัดจากมะเขือเทศนะคะ ตัว acerola cherry นะคะ ซึ่งสารสกัด 2 ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะได้ยินในอาหารเสริมวิตามินซีหรือว่าอาหารเสริมที่เกี่ยวกับผิวขาวค่อนข้างบ่อยนะคะ ก็โอเค แล้วก็มะเขือเทศก็โอเคอยู่แล้วอะในเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็เรื่องของการทำให้ผิวนั้นขาว แล้วก็ใสเนียนนุ่มนั่นเองนะคะ ซึ่งมะเขือเทศก็จัดการได้ค่อนข้างดี แล้วตัวนี้นะคะมี acerola cherry แล้วก็มี Active Gluta นะคะถึง 39,000 มีmg นั่นเองนะคะ ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ มิลลิกรัมนั่นเองนะคะ mg ก็ย่อมาจากมิลลิกรัมเนาะอ่ะ ตัวนี้นะคะมีสารสกัด 8 นะคะ ต้านอนุมูลอิสระนะคะ ก็คือจะมีเรื่องของ acerola cherry นะคะ ที่จะช่วยทำให้ผิวนั้นขาวสว่างสดใสปังแบบปังๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมี Active Glutathione นะคะที่ช่วยจากหน่อไม้ฝรั่งนะคะที่จะทำให้นะคะที่เขาเอาหน่อไม้ฝรั่งมานะคะเพราะมันเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ก็โอเคเลยอะสารสกัดจากธรรมชาติ แล้วก็จะช่วยทำให้ร่างกายนั้นสร้างกลูต้าได้เองนะคะ ก็คือการเลียนแบบธรรมชาติในร่างกายนั่นเองนะคะ ซึ่งโอเคมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีวิตามินซีนะคะ rosehip นะคะด้วยนะคะในเรื่องของ การให้ร่างกายนั้นแข็งแรงแล้วก็สดใสนะคะ ก็คือวิตามินซีอ่ะเหมาะสำหรับช่วงนี้มากเลยนะคะ ก็คือช่วงโควิด -19 เพราะว่ามันจะทำให้ภูมิต้านทานของเราแข็งแรง เพราะฉะนั้นทานตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องผิวแล้วก็เรื่องภูมิคุ้มกันไปอีกแรงนะคะ แล้วก็มีสารสกัดที่ช่วยให้ชะลอความชราแล้วก็ทำให้ผิวนั้นนะมีความยืดหยุ่นอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของพายแป้งนะคะ ที่จะช่วยลดขนาดแล้วก็ความเข้มข้นของฝ้าจุดด่างดำให้มันจางลงนะคะ แล้วก็มีตัว Q10 นะคะ ที่จะช่วยทำให้การทำงานของหัวใจนะคะแล้วก็เพิ่มพลังงานแก่ร่างกายนะคะที่จะช่วยเร่งประสิทธิภาพให้ร่างกายนั้นฟื้นฟูให้มันดีขึ้นอ่ะคือมันเร่งเร่งเร่งเลยเร่งแบบปลอดภัยพูดตรงๆว่ามันเร่งแบบปลอดภัยไม่ได้เร่งแบบอันตรายค่ะแล้วก็จะมี Tomato X นะคะที่จะช่วยทำให้ปกป้องผิวจากแสงแดดนั่นเองนะคะก็คือ บอกเลยนะคะว่าผิวดำยากขึ้น แค่ตัวแรกก็ปาไป5 นาทีแล้วแม่อ่ะไปดูกันต่อนะคะนั่นก็คือตัวสีส้มนะคะตัวนี้มีสีแดงกับสีส้มไปดูสีส้มกันดีกว่าสีส้มสีส้มสีส้มจะช่วยอะไรบ้างมี่ สีส้มนะคะจะมีสารสกัดนะคะที่จะช่วยทำให้ผิวแบบเลิศเลยนะคะก็คือเป็นสีส้มนะคะจะสื่อให้ถึงวิตามินซีนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะไม่เหมาะสำหรับคนที่ แพ้อาหารทะเลซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาเขียนไว้ตรงนี้เลยนะคะว่ามันมีสารสกัดจากปลาแต่ตัวนี้มันไม่เขียนไม่เหมาะสำหรับคนที่ทานอาหารทะเลนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะมีสารสกัด10ต้านอนุมูลอิสระนะคะ เริ่มจากวิตามินซีนะคะวิตามินเพิ่มบำรุงตับนะคะก็คือจะช่วยบำรุงตับแล้วก็มีนะคะ Rosy Hip นะคะจะมี Rosy Hip นะคะที่จะช่วยทำให้ ผิวนะคะผุดผ่องบำรุงตับนะคะแล้วก็ม้ามป้องกันแสง UV นะคะลดสารพิษในร่างกายแก้การอ่อนเพลียนะคะมีคอลลาเจนนะคะก็คือจะช่วยเรื่องของการยืดหยุ่นนะคะไม่เหมาะสำหรับคนที่เป็นอาหารทะเลแล้วก็แผลหายไวอะไรอย่างนี้วิตามินซีนะคะจะช่วยกระตุ้นคอลลาเจนแล้วก็สมานบาดแผลทำให้ผิวนั้นสุขภาพดีแล้วก็ภูมิคุ้มกันแข็งแรงนะคะแล้วก็จะมีตัว เบอร์รี่นะคะที่จะช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะกระตุ้นการสร้างกลูต้าแล้วก็ให้บำรุงสายตาด้วยนะคะแล้วก็ลดการเสื่อมของผิวแล้วก็จะมี Q10 นะคะที่ช่วย การทำงานของหัวใจร่างกายเร่งประสิทธิภาพอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็จะมีพายนี่แบงค์นะคะที่จะช่วยลดขนาดฝ้าอะไรอย่างนี้ก็คือสารสกัดคล้ายๆกันนั่นเองนะคะแล้วก็จะมี แกรปปี้นะคะแกรปปี้จะช่วยทำให้ผิวนั้นใสนะคะหน้าใบหน้าใสกระชับแล้วก็จะช่วยให้เลือดนะคะไหลเวียนดีขึ้นนะคะแล้วก็มีแอลกลูตาไทโอนนะคะแอลกลูตาไทโอนนะจะช่วยเรื่องของการลดการเกิดเม็ดสีนะคะทำให้ผิวนั้นขาวเร็วขึ้นแล้วก็มี white ชานะคะ white ชาที่ช่วยขับสารพิษแล้วก็ทำให้การผลิตกลูต้านั้นได้มากขึ้นขาวเร็วขึ้นแล้วก็ลด การอักเสบของสิวนั่นเองนะคะแล้วก็ซึ่งตัวนี้นะคะจากการทานมาเนี่ยมีการแบ่งเปอร์เซ็นต์3อย่างด้วยกันขึ้นเลยจ้านั่นก็คือ 70% นะคะสารสกัด2พวกนี้ที่ทานไป2ควบคู่กันนะ2ตัวนี้ควบคู่กันนะคะผิวนั้นขาวเร็วขึ้นผิวสว่างขึ้น 70% จริงหรือเปล่าจริงค่ะบอกเลยผิวนะมีความใสขึ้นเพื่อนทักเลยว่าเฮ้ยใสขึ้นปังขึ้นแล้วก็การออกแดดไม่เป็นปัญหาเพราะว่าการที่ผนวกกับครีมกันแดดแล้วก็อาหารเสริมพวกนี้จะทำให้หน้าเรานะแล้วก็ผิวเราขาวแล้วก็ดำยากขึ้นนั่นเองนะคะ 20% นะคะสิวลดลงนะคะก็เป็นเรื่องจริงนะคะเพราะว่าสิวริวเนี่ยยังไม่ค่อยเห็นผลสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าบางครั้งมันก็ยังขึ้นอยู่แต่ถ้าถามว่ามันลดเร็วขึ้นไหมลดลงเร็วขึ้นแล้วก็ทำให้สุขภาพดีขึ้นอะไรอย่างนี้ 10% นะคะรอยสิวก็จางลงนะคะ จางลงเร็วขึ้นถ้าผนวกกับการทาครีม หรือเจลแต้มสิวต่างๆ มันก็จะดีขึ้นคือการทานอาหารเสริมนะคะมันเป็นทางเลือกหนึ่งนะคะมันไม่ใช่ ทางออกเลย เพราะว่ามันก็ต้องผนวกกับการนอนเร็วการทานน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็การทาครีมบำรุงสกินแคร์ที่มีคุณภาพ แล้วก็เหมาะกับหน้าเรา อันนี้เป็นองค์ประกอบเดียวที่จะทำให้เรานั้นมีสุขภาพร่างกายที่ดีขึ้น แล้วก็ผิวนั้นดีขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งอาหารเสริมเป็นตัวส่งเสริมให้ร่างกายเราดีขึ้นนั่นเองนะคะอ่ะเราลองไปดูกันเลยนะคะว่าเม็ดนะคะเม็ดเป็นยังไงบ้าง แทนที่เราจะให้ดูเม็ดเนาะอ่ะเราเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากตัวสีส้ม สีส้มนะคะ ตัวสีส้มนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือเม็ดจะเป็นสีส้มนะคะ รสชาติอร่อยมาก ไม่มีกลิ่นคาวนะคะ คือตัวนี้บอกเลยว่าถ้าโดนน้ำอะรสชาติจะเปรี้ยวนะคะ เอาจริงๆเลยว่ามันไม่ขมเลยกินง่ายนะ ทานง่ายมาก เปรี้ยวเหมือนกินวิตามินซีเด็กอะคุณ มันเลิศอ่ะไปดูกันตัวสีแดงนะคะ ตัวสีแดงนะคะ เป็นสารสกัดที่ค่อนข้าง โอเคเลยนะคะ สีลักษณะเม็ดอ่ะจะคล้ายกันมากๆนะคะ ขนาดเม็ดทานง่ายนะคะ ทาน 2 เม็ดพร้อมกันได้เลยนะคะสำหรับ Riw แล้วก็ตัวนี้นะจะเป็นออกสีแดงอ่อนนั่นเองนะคะ รสชาติก็เปรี้ยวๆนะคะ ถ้าโดนน้ำไม่ขม ไม่คาวนะคะ เด็ก แนะนำนะคะ 15 ปีขึ้นไปนะคะสำหรับการทานโอเคก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวตัวกลูต้าอาโนมินะคะสำหรับ Riw คิดว่าโอเคไหม Riw คิดว่าเป็น อาหารเสริมตัวหนึ่งนะคะ ที่ค่อนข้างโอเคเลยนะคะ โอเคก็จบกันไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ แล้วก็ถ้าใครเคยทานตัวไหนหรือว่าผลเป็นยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย